กลับมาที่ ริมตะฟังยัง เออ มาพร้อมบริเวณผ้าพื้น ทีมงานบ่าวดำ สมิตโมด้วย เอช เอส สองหนึ่งศูนย์ พร้อมปฏิบัติการแล้ววันนี้ริมตะฟังยัง สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับผม อันคนเบิ่งคลิปหลายตัว เพิ่น อันนี้เทเทปูนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ปูน อาทิตย์หนึ่งได้พี่น้องได้มาเร็ววะครับขึ้นมาเร็วครับคุณ โอ้แล้วขึ้นมาเป็นสั้นเป็นสั้นหลังงามไหมพี่น้องครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องฝนบุญ มืดมาเลย มาดูขั้นตอนต่อไปพี่น้องครับ อันเสร็จขึ้นมานะครับหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นแล้วพี่น้องครับเนี่ย ครับ อ่ะ เอาปูนมาบัดเนี่ยพี่น้อง พี่ขยับแม่หลายแล้วเด้ อ่ะย้อนแสงนิดนึงพี่น้องครับ สวัสดีครับบายครับ <laughs> โอ้งานเดือนงานเดือน เอาเฮ็ดผู้เดียวเหรอวันเนี่ย เมาเลยมันเนี่ยเฮ็ดผู้เดียว <laughs> งานเมาครับพี่น้องครับนี่
เมา
เออ ยกผู้เดียวเลยมือเนี่ย สวัสดีนะครับวันศุกร์ สุดสัปดาห์ครับของ เดือนกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ดครับพี่น้องครับ กลับมาดูที่ งานลูกหน้าไปได้สวยพี่น้อง ครับ ห้าสิบโลนะครับนี่ แบกสมือจับสมือครับ ก็เลยเบาครับพี่น้อง เออโอ้ยอย่าว่าเบาได้ <laughs> มาช่วยกันแล้วนะพี่น้อง อ่าช่วยกันแล้ว อู้ ใส่ได้เกินสิบสอบบ่ครับ
เกินครับ
โอ้ สิบห้าสอบได้เลยมั้งครับ โอ้เกือบสอง เออ วันนี้ได้เห็น ขึ้นมา standby นะโชว์ความหล่ออยู่ข้างบนแล้วพี่น้องครับเนี่ย เป็นเจ้าซูมิโตโมนะครับ เป็นรุ่น ตัวท็อปนะ ดูเหมือนจะเป็นเครื่องยนต์อีซูซูหรือเปล่าไม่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 แน่ใจ ใช้เครื่องอีซูซูหรือเปล่าผมก็ลืมๆแล้วครับพี่น้องครับ สับเปลี่ยนคลิปเป็นว่าเล่นบ่าวมัสพาเพลิน เมื่อก่อนก็จำสนิทนะฮะพี่น้องช่วงเปิดช่องใหม่ๆ <laughs> มาครับเสียตายครับ เสียตาย มาดู ทำงานแบบบ้านๆแบบบ้านเฮาครับ อย่าเฮ็ดแบบตะฟังยังเฮ็ดเป็นว่าเสียตาย <laughs> มามามา นี่ครับ น้ำขึ้นบักหลายเลยพี่น้องครับเนี่ย ว่ามามือนั่นเห็นโขดหินเนาะอยู่กลางกลางลำน้ำยั่งครับพี่น้อง มือนี่มาผมลุยไปฟังพุ่นมาได้แล้วบัดเนี่ย ขึ้นแห้งครับพี่น้องครับขึ้นมาเกือบสามเมตรนะ ขึ้นเรื่อยๆพี่น้องฝนตก ด้านบนก็คือด้านทางกาฬสินธุ์นะครับ ไหล ลงมาเรื่อย เอ้าพอละ เดี๋ยวมันสิเฮีย เฮียเดี๋ยวมันสิเป็น ไส้นี่ก็ได้อีกแล้ว เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาอีก ขึ้นครับเองเลยครับ
น้องว่าอีกหาสอบแล้ว
อัน เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ อัน
ว่าเศร้า
ไอ้ตัวนี้มันเครื่องอีซูซูป่ะ เออเครื่องอีซูซู พี่น้อง เพี่ยงานมาได้สวยเลย เออ เพี่ยงามครับ เอาพี่น้องมาเนี่ย เดี๋ยวแล้วแม่เรา ขึ้นแล้วขึ้นไปเรื่อยๆครับ งามเลยพี่น้อง เอาปูนลงแล้วครับพี่น้องครับผสมแล้วครับน้ำใส่บ่เนี่ย โคเล่โคเล่อีกครับ โอ้ อยู่ดีปันยัง ปวด ดังปึ๊กเลย ครับ ผสมอัดขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้อง
เอาลงเลยบ่
เออเอาปูนมาลงเลย
เอาปูนมาลงเลยมัน
ปูนสิบสอบสิบสอบ
มันจะบ่มีมงจิมดินเท่าไหม
เออเออเออ
เนี่ยมิกลงเลย
นี่ครับเอาลงเลยครับพี่น้อง
เอากินมากิน
รอยต่อครับปีที่แล้วครับ หนึ่งสอบ สองสอบ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
สิบสอบเด้อสิบสอบ
สอบที่สิบ
เอ้ย
มืออื่นมาเบิ่งหกล้อเทดินนี่น้องแต่เศร้าเลย ไปเบิ่งตอนขุดแม่ครับพี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับผม ถ่ายทำจนกว่าจะ เรียบร้อยนะครับขัดมันกันเลยทีเดียวนะครับ ลุก ลูกหน้านะครับเข้ามาได้มากมายทีเดียว อยู่ดีไม่แห้งครับสุขุสุขคนครับผม บ๊ายบายเพื่อนครับฝากกดติดตาม พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ นั่งหันหลังให้แม่น้ำเด้อหงายหงายหงายหลังทวนลงหันเด้อ น้ำยังเริ่มขึ้นแล้วพี่น้องครับ